สวัสดีค่ะ บุญญาพิสุทธิ์สุประเสริฐค่ะ หรือเรียกว่าพี่ม็อกก็ได้นะคะ พี่ม็อกเป็นคนมีความสุข เพราะฉะนั้นการที่รวบรวมทุกอย่างของความสุข ไว้ในที่เดียวกันเนี่ย นั่นหมายถึง Family คือครอบครัว พ่อแม่พี่น้องครอบครัวปู่ย่าตายายทุกอย่าง คือ ไม่รู้สิ พี่ม็อกมองว่าวันนี้พี่ม็อกมีลูกหลายคน ต่อให้ลูกเราโตไป อา อายุมากมายแล้ว พี่ม็อกก็ยังมองว่า เขาควรจะกลับมาหาพ่อแม่ด้วยความเต็มใจด้วยความสุข เพราะฉะนั้นพี่ม็อกก็เลยมองว่าการสร้างสถานที่แห่งหนึ่ง ต้องเรียกว่าบ้านเนาะ ให้เขากลับมาเสพความสุขที่เขารู้สึกว่าไม่ต้องไปวิ่งหาที่อื่น วิ่งกลับมาหาที่บ้านของตัวเอง คืองี้ ต้องต้องเล่าต้องต้องย้อนไปก่อน พี่ม็อกตั้งโจทย์ในในตัวเองว่าเราพี่ม็อกมาเจอ เจอที่ที่ที่พี่ม็อกซื้อเนี่ยนะคะ ก็ปรากฏว่า เอ้ยหนึ่ง มันไม่ไกลจากกรุงเทพ สอง มันเป็น ป่าที่อยู่ในอำเภอเมือง ซึ่งเราหายากมาก มันไม่มีหรอกที่ในเมืองอำเภอเมืองจะมีแม่น้ำหรือว่ามีต้นไม้มีความเป็นธรรมชาติมาก ซึ่งหาไม่ได้แล้ว เราเรามาเจอที่นี่มันตอบโจทย์เราเลย สอง พี่ม็อกสามารถไปกลับกรุงเทพได้ไม่ว่าเป็นช่วงเวลาใดๆของของค่ำคืนนั้นของวันนั้น คือสามารถไปได้ เพราะว่ามันใช้เวลา ชั่วโมงเดียวที่จะไปสู่กรุงเทพได้ เพราะนั้นเราจะไม่เสียเวลาในการเดินทางเพื่อที่จะไปพักผ่อนหรือทำกิจกรรมใดๆ เพราะถ้าเราไปซื้อที่ใดที่ดินใดๆที่มันไกลกว่านี้ มันจะเสียเวลาการเดินทาง นี่คือโจทย์ข้อที่หนึ่งที่เลือกที่นี่ สอง พี่มองมองว่าตรงนี้มันเป็นธรรมชาติมาก เราธรรมชาติที่ ไม่ใช่ทุรกันดาร เป็นธรรมชาติที่มีร้านค้า มีโชห่วย มี ของกิน ซึ่งอายุอย่างเรา มันไม่ควรอดใช่ไหมคะ มันก็มันก็ต้องต้องสิ่งแวดล้อมตรงนี้ประกอบไปด้วย แล้วที่นี่ก็ตอบโจทย์จริงๆ เพราะเราเราออกจากบ้านไปปุ๊บเราเจอหมดทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นโชห่วยเซเว่นซึ่งไม่ไกลมากนัก ในสภาพที่ทุกอย่างมันเป็นธรรมชาติ เพราะบางที่ธรรมชาติที่เราไปหามาเนี่ยอีกยี่สิบกว่ากิโลถึงจะเจอเซเว่นนะ แต่ที่นี่เราออกไปไม่กี่กิโลเราเจอเซเว่นเราเจอโชห่วย เราเจอแมคโคร เราสามารถออกไปถนนใหญ่ เจอห้างสรรพสินค้าที่มันไม่ไกลจากตัวบ้านเรา มันก็เลยตอบโจทย์ในส่วนหนึ่งของสิ่งที่เราเลือกค่ะ
เพราะที่นี่ เราไม่ได้จัดสรรเฉพาะที่ดิน แต่เราจัดสรร สังคมคุณภาพไว้เพื่อคุณ